สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
直接起こしに行きます。
Blue Archive กับต้อง Malony Wave นั่นเอง เย้ ซึ่งถามว่าหนูเล่นไปชั่วคราวแล้วใช่ไหม ใช่ ใช่แล้วชั่วคราวเลยแหละ ไม่ได้ชั่วคราวแล้วแหละเยอะแหละ เอาล่ะ เราไปดูภารกิจกันก่อนดีกว่า เกมนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่หนูโหลดไม่ได้ใน Google Play นะคะ แต่ก็ได้แอปที่มีชื่อว่า TapTap มาช่วยนะคะ แอปที่จะมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือสามารถโหลดเกมที่เราไม่สามารถโหลดได้ใน Google Play นั่นเอง
こんにちは。今日初めて先生と会った人は
ดูแล้วนะบ้า
私ですか？
เกมนี้มีกาชาด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเปิดกาชาในเกมนี้ก็ โอเคเดทเลยแหละเดทเดทเดทอ้วตึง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  what the fuck อืมเพียบเลยให้ตัวละครไม่ใช่ชุดว่ายน้ำ bro มิโดริ น่าจะเป็นน้องสาวของของใครอ่ะ อยู่ไหน นี่ไง โมโมอิ น้องสาว ซุนชุนในวัยเด็ก ก็มีไม่กี่ตัวเลยนะ ใช่มีไม่กี่ตัวเลย เอ่อ bro
こんにちは。今日初めて先生と会った人は
อ่ะทุกคนก็ถามว่าทำไมหนูถึงก็มาเล่นเกมนี้นะ เพราะว่าเกมนี้น่าสนใจหนังนี้ก็คือ
私ですか？
เป็นเกมที่สนุกอยู่นะ ไม่ได้แย่ด้วยลาลาลาอันนี้คือเป็นตัวละครที่อยู่ในอ่า iPad ของเรานะ ซึ่งไม่ค่อยมีอะไรน่าสำคัญนะ โอเคเดี๋ยวไปเรื่องหลักก่อนทุกคน เอ้ย เอ้ยโย เรื่องหลัก โอเค วันธรรมดาธรรมดาของเซริกะ เซริกะ เป็นเกมดีๆ ทุกคนก็อยากจะเข้ามาโหลดกันได้นะ วันธรรมดาธรรมวันธรรมดาธรรมดา เจอนะคุณคุณในเขตที่อยู่อาศัยในอาบีอาบีดอสอะอะไรกันน่ะอรุณสวัสดิ์ทำไมต้องมาอรุณสวัสดิ์ล่ะ อย่าทำตัวเนียนมีอย่าทำตัวเนียนตีสนิทได้ไหม ฉันยังไม่ยอมรับคุณครูหรอกนะ มีเวลาว่างออกมาเดินเต็มเตร่ตั้งแต่เช้าแบบนี้ช่างเป็นผู้ใหญ่ที่โชคดีเสียจริงนะ เซริกาจะไปโรงเรียนหรอ อะไรเนี่ยทำไมเรียกเหมือนเพื่อนสนิทกันอย่างนี้ล่ะ จะไปทำอะไรไม่เกี่ยวกับคุณครูหรือแล้วนี่ คิดว่าจะออกมาเดินเต็มเตร่ตั้งแต่เช้าเป็นตัวอย่างที่ดีผู้ใหญ่อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นเชิญชมเชิญชมนกชมไม้ไปที่ไปไปเท่าที่ต้องการเลยล่ะ ฉันไม่ว่างคุยด้วยหรอกนะ ว่าไงนะ จะไปโรงเรียนด้วยกันเหรอ ทำไมฉันต้องไปโรงเรียนกับคุณครูด้วยล่ะ อีกอย่างวันนี้เป็นวันเข้าโรงเรียนอิสระ ฉันไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้ อะไรนะ อยากรู้ว่าฉันจะไปไหนงั้นเหรอ คิดว่า คิดว่าฉันจะรายงานทุกทุกเรื่องหรือไง สนุกกับเวลาของคุณครูไปเถอะ เออเอออ่ะอ้าว ฝุ่นตลบเลย เฮ้ <laughs> ยตาย เซริกะ วิ่งตามไปครับ แกสแกสวิ่งตามไปครับ ฮะ วิ่งตามทำไมเนี่ย ถ้าวิ่งตามแบบนี้จะรู้ว่าฉันจะไปไหนงั้นเหรอ พูดอะไรบ้าๆน่ะ ยังไม่ไปอีกเหรอ เป็นนักสะกดรอยตามหรือไง เฮ้ย ก็ได้ ยอมบอกก็ได้ เธอจะไปทำงานพาร์ทไทม์น่ะ หาพาร์ทไทม์เหรอ เพราะฉันไม่ได้เกิดมาโชคดีจนมีเวลาสนุกสนุกเหลือเฟือแบบคุณยันล่ะ ก็คนมาต้องหาเงินนี่ ก็ก็จริงนะเซริกะ แต่เธอก็อย่ามั่วโมโหใส่คุณครูเลยเธอ พอใจหรือยัง ทีนี้ก็ไม่ต้องตามมาแล้วนะ วิ่งตามไป <laughs> ตัวละครฉัน เฮ้ย ดื้อด้านชะมัด อะไรอีกอยากรู้ว่าพาร์ทไทม์ทำที่ไหนอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้วหรือไง ไปให้พ้นนะ ผู้ใหญ่นิสัยไม่ดี บอกให้ออกไปยังไงล่ะ เดี๋ยวแม่จัดการฉันเลย อ้าว มีฝุ่นตลบไปอีกแล้ว เจ๊วิ่งตามไปอีกเหรอ สวัสดีค่ะ ซิบิเล็กราเมงอ้าราเมงของโปรดฉัน มาที่นี่ มาที่ท่านค่ะฉันจะพาไปนั่งที่โต๊ะนะคะ น่าไม่น่าไว้ใจเลย ค่ะ สักครู่นะคะ ลูกค้าโต๊ะสามขอเพิ่มเส้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชิเบซึกิราเมง เอ๊ะเอ๊ะ ว้าว พวกเรามากันห้าคนค่ะ ว้าว กายอัลเบอร์ดี โม <laughs> โม นูนูนี่น่ามาได้ไงอะ ไอเนก็ด้วย เอ๊ะเอ๊ะฮะเซริกะจังหวัดดี หวัดดี โอ้ยซิโรซิโรโกะมาด้วยเหรอ อย่าบอกนะว่าโฮชิโร่ก็มา ชัดเจนโฮชิโนะก็มา เฮ้ๆพวกเราเพิ่งรู้เลยว่าเธออยู่ที่นี่ สวัสดี คุณครูก็มาด้วยเหรอ นี่มันนักสะกดรอยตามจริงๆด้วย ก็จริงอยู่เลยเฮ้เจนก่อน คุณครูไม่ได้มาทำอะไรผิดนะ เซริกะมาทำพาร์ทไทม์แค่นี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ พวกเราก็เลยมาที่นี่ไง รุ่นพี่โฮชิโนะเป็นคนบอกเหรอ โฮชิโนะมันบอกใช่ไหม พวกนักเรียนจากอาบิดัสเหรอ ใครเนี่ยชิบะโอ ชิบะขยับได้ นี่เซริกะหยุดพูดมากแล้วรับออเดอร์ได้แล้ว เออเออค่ะหัวหน้าฉันจะพาลูกค้าไปที่โต๊ะใหญ่ค่ะ ตามฉันมาทางนี้ได้เลยค่ะ น่ารักดีให้บอทำงาน ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะคุณครูนั่งตรงนี้เลยค่ะ ข้างๆฉันมีที่ว่างค่ะ อย่าพึ่งนะโนโนมิ อย่านะ อืม อืม ที่ข้างๆฉันก็ว่างนะ โอ้ชิบหาย ใครก็ได้ช่วยดี ช่วยหน่อยค่ะ อย่าโอ๊ย ไอ้เหี้ย ช่วยทีฉันฟังไม่ได้ ฉันเลือกไม่ถูกว่าสองคนน่ารัก โอเค ปิดตาแล้วนะ บรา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  บรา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  บราบราบรา บรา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  โอ้เซริกะจังชอบอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย ปกติเลือกพาร์ทไทม์ที่ What พูดบ้าอะไรนะ ไม่เกี่ยวกับชุดสักหน่อย นี่เป็นร้านที่พวกเธอชอบมากินต่างหาก เซริกะ เซริกะจังในชุดทำงานพาร์ทไทม์ถ้าเราเอาไปขายคงได้เงินแย่ๆเยอะแน่ๆเลย คิดว่ายังไงล่ะ ครูอยากซื้อเก็บไว้สักรูปไหม อย่าทำเลยค่ะรุ่นพี่ ว่าแต่มาทำพาร์ทไทม์ตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ เออทำได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ แบบนี้นี่เองที่หายตัวไปแบบไม่บอกใคร ก็เพราะมาทำงานพาร์ทไทม์สินะคะ โนโนมิเธอก็บอกแหละ หยุดสัมภาษณ์กันได้แล้วรีบๆสั่งกันสักที ต้องพูดว่ารับอะไรดีคะลูกค้า ไม่ใช่เหรอเซริกะจัง ต้องพูดจาสุภาพกับลูกค้าสิ เออ รับอะไรดีคะลูกค้า ฉันขอเป็น ซาซูราเมงค่ะ ของฉันราเมงน้ำใส อืม ของฉันเป็น มิโซรารามิมิมิโซราเมง ฉันเอา มิโซราเมงพิเศษเพิ่มหมูชาชูอย่างย่างด้วยนะ คุณครูก็ไม่ต้องลังเลนะคะ สั่งกินได้ตามสบายเลยราเมงที่ ที่อร่อยมาก ชิบะเซกิราเมงแห่งอาบิดอส เออ ว่าแต่ทุกคนมีเงินจ่ายหรอ อย่าบอกนะว่าให้รุ่นพี่โนโนมิเลี้ยงอีก หืม ฉันไม่มีปัญหาค่ะ ยังไงก็ตามบัตรเครดิตที่บ้านฉันให้ ให้มาอยู่แล้วอย่าบอกนะบัตรเครดิตสีทองอะนะ ไม่หรอก ไม่หรอก จะเป็นหนี้บุญอีกไม่ได้ มื้อนี้ครูเลี้ยงพวกเราเองใช่ไหมครู ว่าไงนะ ว่าไงนะ เราไม่ตกลงกันก่อนเหรอ นั้นตกลงกันตอนนี้เลยแล้วกัน เพ่นดีกว่า จะหนีไปไหนล่ะ คุณจับเขาจนได้ อะแฟส ไม่เอานะครูประจำตัวผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอ ได้โอกาสใช่แล้วนี่ บัตรประจำตัวผู้ใหญ่ไม่ได้เอาไว้ใช้แบบนั้นนี่นา รุ่นพี่จะให้พวกเรากินข้าวกันก็เลย ก็เลยชวนพวกเรามาแบบนี้สินะคะ เอาน่า นี่คือโอกาสที่จะเลี้ยงข้าวแก่พวกนักเรียนที่น่ารักอย่างพวกเรา โอกาสแบบนี้ไม่มีได้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ เอาจริงดิ โนโนมิหน้า หน้าตา ซิบซิบ เอาการ์ดที่ไปจ่ายเถอะคุณครู และอย่าให้ใครเห็นนะ เข้าใจแล้วโนมิ หืม ไม่เป็นไรงั้นหรอ แต่ว่า สุดท้ายก็เลี้ยงราเมงทุกคน ว้าวตาย อืม แปลแปลแปลเลย วัด ขอบคุณที่เลี้ยงนะครู อร่อยมากเลยค่ะ อืม ขอบคุณที่เลี้ยงนะ คุณครูได้ไปได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องมาอีกนะ แบบนี้มันรบกวนร้าน ฮ่าอ่าฮ่าฮ่าไว้เจอกันพรุ่งนี้นะเซริกะจัง น่าเบื่อชะมัดจะไปไหนก็ไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่ายังดีที่ยังมีแรงบุญนะ กลับดีกว่า ไม่อะไรละ ไม่อยากกวนเซริกะจังมากตอนนี้ เกิดอะไรขึ้น วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ เออ เสร็จงานจนได้ วันนี้ยุ่งจนหิวหมุนจังวันเลย ไหนเพื่อนโรงเรียนจะแห่กันมาอีก หนูหูเป็นบ้า มาหัวเราะสนุกสนานกันในที่คนอื่นทำพาร์ททำพาร์ทไทม์ทุกคุณครูอย่างนั้น คุณครูอย่างนี้ไม่รู้หรอว่ามันรบกวนคนอื่น ทำไมไม่คิดบ้างนะ รุ่นพี่โฮชิโนะตัวดี ตั้งใจพาคุณครูมาที่นี่เพราะเรื่องที่ฉันทำเมื่อวานสิ ทำอย่างนี้แล้วหวังว่าฉันจะยอมรับงั้นเหรอ เดินไปแบบ สบายๆเลย เฮ้ย แก๊งหมวกกันน็อก เด็กคนนั้นใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ เธอเป็นสมาชิกในคณะกรรมการแผนงานของอาบิดอส เตรียมตัวให้ดีจับตัวเธอในบล็อกถัดไปได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ใจเย็นพวกหมวกกันน็อก เฮ้ยเอ้ยโยอืม อืม ที่ว่าไปถึงที่คนหายไปเยอะเลยแฮะ แต่ก่อนไม่ได้เงียบแบบนี้นะ ค่าสมองพื้นที่เจริญจะลดลงด้วยนะ ใจเป็นแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเราไม่ร่วมมือกันแล้วก็เราต้องเข้มแข็งกว่านี้ และทำให้โรงเรียนกลับเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ก่อนอื่นต้องเอาค่าเงิน ค่าเงินค่าจ้างไปจ่ายค่าดอกเบี้ยก่อน เอ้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 โย what the อะไรของพวกแกเนี่ย คุโรมิเซริกะใช่ไหม แก๊งหมวกกันน็อกคาตะคาตะคาตะ พวกแกยังกล้าเดินบนถนนเส้นนี้อีกเหรอ ดีเลย กำลังหัวร้อนพอดี จะสั่งสอนให้พวกแกไม่กล้ากลับมาเยี่ยมอีกเลย หัวร้อนเหรอ โอ้โอ้โหโอ้โอ้แรงมาก เออ มีข้างหลังด้วยหน่อย กล้าหลอกฉันเหรอเนี่ย จับตัวไว้ ยาก โอ้โห ระเบิดควันเหรอ โอ้ ระเบิดควันจริงด้วย หรือไม่ก็ระเบิดปืนใหญ่เหรอ ไม่น่า ไม่น่าใช่นะ หรือว่าเสียงระเบิดจากแฟรงค์สี่สิบเอ็ดรุ่นใหม่ หรือว่าเป็นกำลังเสริมไม่หรอกนะ อย่าบอกนะว่า แต่พวกนี้ไม่ใช่เล่นๆเลย แบบนี้อันตรายแล้ว ทำไมฉันถึง bro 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 ตาย ไอ้ขอจบคลิปไปแค่นี้ก็ลาก่อนนะครับไป